สวัสดีครับเด็กๆนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองนะครับ เรื่องการแยกตัวประกอบของพหุนามที่มีดีกรีสูงกว่าสองนะครับอ่ะเรามาดูกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็จะมาดูก่อนว่าถ้าถ้าเป็นดีกรีสูงกว่าสองก็จะมีสองตัวก็คือผลบวกกำลังสามแล้วก็ผลต่างกำลังสามนะครับ ผลบวกกำลังสามก็จะมี a กำลังสามบวก b กำลังสามนะครับ แล้วก็ผลต่างก็จะมี a กำลังสามลบ b กำลังสามนะครับอ่านักเรียนนะครับก็จะมาเรียนรู้นะครับ โดยใช้แผนภาพก่อนนะครับ อันแรกก็จะเป็นผลบวกกำลังสามนะครับ ผลบวกกำลังสามนะครับ นักเรียนจะเห็นว่าตัวนี้นะครับ ยาว a ใช่ไหมครับ กว้าง a สูง a นะครับ ยาว a นะครับนะครับ ก็หาปริมาตรเนาะ กว้างคูณยาวคูณสูงก็มี a คูณ a คูณ a ใช่ไหมครับ อันนี้เป็น a เนาะนะครับ รูปใหญ่นะ ทีนี้เป็นรูปเล็กลองดูกว้างคูณยาวคูณสูงได้ไหมครับ อ่า กว้างคูณยาวคูณสูง อันนี้ก็ b คูณ b คูณ b ก็ได้ b กำลังสาม รวมปริมาตรแล้วได้ a กำลังสามบวก b กำลังสามนะครับ เนี่ย รวมปริมาตรของรูปเนาะ ก็จะมีรูปตัวใหญ่ตัวนี้นะครับ ตัวใหญ่ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีรูปเล็กตัวนี้นะครับ รวมกันใช่ไหมครับ เป็นบวกกัน อ่า ก็จะได้ a กำลังสามบวก b กำลังสามนะครับ ดูผ่านปริมาตรเนาะ แล้วทีนี้ถ้าเกิดครูจะแยกเป็นส่วนออกย่อยๆนะครับ ก็จะแยกเป็นส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สอง ส่วนที่สามใช่ไหม ส่วนที่หนึ่งตรงเนี้ย ส่วนที่สอง ส่วนที่สาม ส่วนที่สามนะก็คือสุดเลยนะ สุดตรงนี้เลยนะครับ ครูก็จะแยกออกมา ครูจะซอยเป็นรูปย่อยๆให้ดูนะครับ อ่า ซอยเป็นรูปย่อยก็คือตัวนี้นะครับ กว้างคูณยาวคูณสูงนะครับ a นะครับ อ่า กว้างคูณยาวเนาะ a คูณ a ตัวนี้ก่อน แล้วก็คูณตัวนี้ a ลบ b ใช่ไหมครับ นี่ a ก็ได้ a กำลังสองลบ b ตรงนี้เนาะ รูปที่สองนะครับ a คูณ b คูณ a ลบ b ใช่ไหมครับ a คูณ b คูณ a ลบ b ก็จะได้ตัวนี้นะครับ รูปที่สามมีอะไรบ้าง b คูณ b คูณ b บวก a ใช่ไหมครับ b คูณ b คูณ b บวก a นะครับ อ่า จะได้ b กำลังสองคูณ b กำลังสอง แล้วเอาสามตัวนี้มารวมกัน ก็จะเกิดนะครับ ก็จะเกิด อันนี้ ก็จะเกิดสมการนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งนักเรียนต้องจำให้ได้ว่า a กำลังสามบวก b กำลังสามเนี่ยเท่ากับ a บวก b คูณด้วย a กำลังสองลบ ab บวก b กำลังสองนะครับ นักเรียนต้องจำตัวนี้ให้ได้นะครับจำไว้นะครับจำไว้เลย เราจะได้เอาไปใช้งานนะครับ ทีนี้มาดูในรูปแบบของผลต่างจะเป็นยังไง ผลต่างนักเรียนจะเห็นว่าตัวนี้เนาะหายไปใช่ไหมครับ หายไปเลยนะครับ แล้วทีนี้ เราก็มาแยกออกเป็นสามส่วนเหมือนเดิมใช่ไหมครับอ่าตัวนี้ได้อะไรครับ a คูณ a คูณ a ลบ b ใช่ไหมครับอ่าได้ a กำลังสองคูณ a ลบ b อันนี้ได้ a คูณ b คูณ a ลบ b ใช่ไหมครับอ่าอันนี้ได้ตัวนี้ แล้วก็ b กำลังสองคูณ a ลบ b ใช่ได้ตัวนี้นะครับได้แล้วนำสามปริมาตรนี้มารวมกันก็จะได้สมการออกมาสมการหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวนี้เราก็จะได้ในรูปของผลต่างนั่นเอง จะได้ a กำลังสามลบ b กำลังสามเท่ากับ a ลบ b นะครับคูณกับ a กำลังสองบวก ab บวก b กำลังสองนะครับ ดังนั้นนะครับเราก็จะได้มาสรุปสูตรนะครับที่เราต้องใช้งานอ่ะนะครับแป๊บนึงนะครับ สรุปสูตรนะครับ ก็จะมีผลบวกกำลังกำลังสามนะครับได้ a กำลังสามบวก b กำลังสามเท่ากับ a บวก b คูณ a กำลังสองลบ ab บวก b กำลังสองแล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ ผลต่างเนาะผลต่างกำลังสามเท่ากับ a ลบ b ใช่ไหมอันนี้นักเรียนต้องจำให้ได้นะครับ a กำลังสองบวก ab บวก b กำลังสองอันนี้นักเรียนต้องจำให้ได้ครับ เน้นต้องจำให้ได้นะครับอ่าเราจะเอาตัวเนี้ยสองตัวนี้แหละสำคัญนะครับสองตัวนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับ ที่จะเอาไปทำโจทย์ต่อไปเนาะอ่าทีนี้เรามาดูโจทย์กัน ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ a กำลังเอ้ย x กำลังสามลบยี่สิบเจ็ดทำได้ยังไง เราก็มาจัดรูปแบบใหม่ ยี่สิบเจ็ดคืออะไร ยี่สิบเจ็ดคือ ยี่สิบเจ็ดอ่ายี่สิบเจ็ดอ้าวเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งยี่สิบเจ็ดคือ เราก็ต้องมาหาสิสาม สาม สาม ยี่สิบเจ็ดคือสามยกกำลังสามใช่ไหมครับ ก็จะเป็น หน้ากำลังสามลบหลังกำลังสามนะครับ ก็จะเป็นผลต่างกำลังสามแล้ว ทีนี้เราผลต่างกำลังสามเราได้อะไร เราก็จะได้ตรงนี้ใช่ไหมครับ a กำลังสามลบ b กำลังสามจากสูตรที่ครูให้ไป ไหนล่ะ นี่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 จากสูตรตัวนี้ สูตรตัวนี้ สูตรที่สองนะ อ่า สูตรที่สองอ่า ปุ๊บ อ่า ได้อะไร อ่า a ลบ b คูณกับ a กำลังสองบวก ab บวก b กำลังสองใช่ไหมนะครับ เราก็มาแทนค่า อ่า ได้ x ลบสามนะครับ a คืออะไร เขียนก่อน a เท่ากับ x อ่า b เท่ากับอะไรครับ b เท่ากับสามใช่ไหม เราก็มาแทนค่า อ่า อันนี้เป็นสาม อันนี้เป็น x ยกกำลังสองบวก สาม x ใช่ไหมครับ บวกสามกำลังสอง สามกำลังสองเป็นอะไรครับ สามกำลังสองก็เป็นเก้าใช่ไหมครับ ก็จะได้ตัวนี้ออกมานะครับ ต่อไปตัวอย่างที่สองนะครับ ตัวอย่างที่สอง แยกตัวประกอบของ x กำลังสามบวกหกสิบสี่ หกสิบสี่ นักเรียนก็ไปทำเลย หกสิบสี่ มีอะไรบ้าง หกสิบสี่ หกสิบสี่ มีอะไรบ้างครับ อ่า หกสิบสี่ ก็นักเรียนก็โซไปเลย อ่า แยกตัวประกอบ หกสิบสี่ หนึ่งเป็นสี่นะครับ สี่ สี่ ใช่ไหมครับ ได้สี่กำลังสาม อันนี้ก็คือมาจากผลบวกกำลังสาม ก็จะได้ a b จากสูตรที่ครูให้ไปน่ะเนาะ อ่า a กำลังสามบวก b กำลังสามเท่ากับ a บวก b อ่า คูณกับ a กำลังสองลบ ab บวก b กำลังสอง a คืออะไรเขียนบอกด้วยนะ a เท่ากับ x b เท่ากับอะไรครับ b เท่ากับสี่ใช่ไหมครับ อ่า ปึ๊บปึ๊บ x กำลังสามบวกสี่ x กำลัง เอ่อ บวกสี่กำลังสามเท่ากับ x บวกสี่คูณกับ x กำลังสองลบสี่ x บวกสี่กำลังสอง สี่กำลังสองได้อะไรครับ สี่กำลังสองได้สิบหก ก็มาเขียนอีกบรรทัดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ถูกต้องนะครับ เขียนเข้าไปนะครับ จัดรูปใหม่นะครับ ตัวอย่างที่สามนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ล่ะ อันนี้มันยกกำลังสามนะนักเรียนนะ ยกกำลังสาม อ่า ยกกำลังสามนะครับ x ยกกำลังสามบวกหนึ่ง อะไรก็ช่างนะครับ หนึ่งยกกำลังอะไรก็ช่างก็จะเท่ากับหนึ่ง ก็เอาหนึ่งยกกำลังสามเลย อันนี้เป็นผลบวกกำลังสามอะไรครับ a กำลังสามบวก b กำลังสามเท่ากับอะไร a บวก b คูณกับ a กำลังสองลบ ab ใช่ไหม บวก b กำลังสอง นักเรียนก็มาเขียน a คืออะไร a คือ x ใช่ไหม a เท่ากับ x อ่า b เท่ากับหนึ่ง นักเรียนก็มาเขียน แล้วก็ได้อ่าคำตอบออกมานะครับ แค่จำสองสูตรได้นะครับ นักเรียนก็จะทำได้อ่ามาดูอีกตัวอย่างสักสามตัวอย่างครับ ตัวอย่างนี้นะครับ อ่า เอ๊ะ มี x ห้อยมาครับคุณครู จะทำยังไง อ๋อ มี x ห้อยมานะครับ เราก็ดึงออกมาก่อน ใช่ไหมครับ ดึงตัวร่วมออกมา มี x ดึงออกมาตัวหนึ่ง นักเรียนจะสังเกตเห็น x ดึงออกมาตัวหนึ่ง แล้วกำลังของ สี่ ก็จะลดเหลือ สาม x ตัวที่อยู่ใน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็จะหายไป ดังนั้นตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นผลต่างกำลังสาม ผลต่างกำลังสาม ก็จะได้อะไรครับ a กำลังสามลบ b กำลังสาม ใช่ไหม เท่ากับ a ลบ b คูณกับ a กำลังสองบวก ab ลบ อ่า บวก b กำลังสองนะครับ นักเรียนก็มาจัดเลย a คืออะไร a คือ x b คือห้าเนาะ อ่า a x ลบห้าคูณกับ x กำลังสองคูณกับห้า อ่า บวกกับ ห้า x บวกห้ากำลังสอง ห้ากำลังสองแล้วครับ ยี่สิบห้า ก็ได้เขียนบรรทัดต่อไปนะครับ อ่า ดูอีกตัวอย่างหนึ่งครับ อ่า อันนี้ เออ อันนี้ไม่มีอะไรร่วมกันเลย ถ้าเป็นตัวแปรแต่มีตัวเลขร่วมกัน เราดึงอะไรล่ะครับ ดึงสองออก สองก็จะได้ตัวนี้ เดี๋ยวมันอยู่ข้างหน้า ใช่ไหมครับ อ่า นี่ก็ได้ ยี่สิบเจ็ด สอง ตัวนี้ก็หายไปนะครับ เอ๊ะ ยี่สิบเจ็ด ได้อะไรอีก เราจะทำเลยไม่ได้นะ เพราะว่าอันนี้ยังไม่สำเร็จ ยี่สิบเจ็ด ก็คือ สาม ยกกำลังสาม ใช่ไหมครับ สามยกกำลังสาม ก็เลยเอาไปอยู่ตรงนี้นะครับ สาม มา ใช่ไหมครับ แล้วก็ดึงสามกำลังเป็นตัวนี้ออกมา ดังนั้นตัวนี้เป็นผลบวกเนาะ อันนี้ a เท่ากับอะไรครับ a เท่ากับ สาม a เล็ก b เท่ากับ b เล็ก ถูกต้องไหมครับ ดังนั้น สูตรของผลบวกกำลังสามคือ a กำลังสามบวก b กำลังสามเท่ากับ a บวก b b นะ คูณกับ a กำลังสองลบอะไรครับ ab บวก b กำลังสองนะครับ เราก็มาเขียนจัดรูปใหม่นี่ อันนี้ a a ใช่ไหม อันนี้ b โอเค อันนี้ a ใช่ไหม อ่า อันนี้ ab ใช่ไหม อันนี้คือ a อันนี้คือ b อ่า โอเค อันไหนจัดการกันได้ก็จัดการไปนะครับ อ่า โอเค สำหรับตัวอย่างนี้ก็ได้ตัวนี้ออกมานะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ แยกตัวประกอบ อืม เป็นอย่างนี้ ก็เหมือนเดิมครับ ดึงอะไรออกได้ ดึงห้าก็ได้แปด ผลต่างใช่ไหมครับ อ่า แปด แปด ก็คือสองยกกำลังสามนะ แปด คือสองยกกำลังสาม ก็จะกำลังมันก็จะออกมาตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็จะได้ สอง เอ็ม ห้า คูณ สอง เอ็ม ลบ n คูณกับอะไรครับ สอง เอ็ม กำลังสอง ใช่ไหม a คือ สอง เอ็ม บวก สอง เอ็ม เอ็น บวก n กำลังสอง ใช่ไหมครับ สอง ยกกำลังสอง ตรงนี้ก็เป็นสี่ ก็จะมาตรงนี้ อ่า ตัวนี้ก็ทุกอย่างก็คงเดิมนะครับ อันนี้ก็สิ้นสุดนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีตัวอย่างเพียงหกข้อแค่นี้นะครับ เอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ